มาร์กี้ราศรีปล่อยโป๊ะนางเอกร้อยล้านคบไฮโซดังแฟนเก่าดาราสาว เรียกได้ว่าหลายคนจับตามองค์ความสัมพันธ์นางเอกสาวร้อยล้าน มินนี่พันธิราพิพิทยากร นางเอกจากภาพยนตร์เรื่อง แสงกระสือ กับไฮโซกี้ อดีตแฟนเก่าของนักแสดงสาว ฝนสนันทฉัตร ธนภัทรพิสาร หลังหลายคนจับโป๊ะภาพของทั้งคู่ในสถานที่ที่เดียวกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวแต่อย่างใด รวมถึงเมื่อไม่นานมานี้มินนี่พันธิราไฮโซกี้ก็ได้ไปร่วมทริปด้วยกันกับฟลุกเกริกพลนาตาลี และน้องอาชิน้องมิย่า เรียกได้ว่าหวานตลอดทริป ล่าสุดต้องบอกเลยว่า มาร์กี้ราศรีปล่อยโป๊ะภาพนางเอกดังกับไฮโซแฟนเก่านักแสดงสาว หลังได้ไปร่วมดินเนอร์ด้วยกันที่บ้าน โดยทางด้าน มาร์กี้ราศรีโพสต์รูปภาพ มินนี่ พันธิราไฮโซกี้ งานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กันแล้ว